สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Ferzytong แล้วก็เพื่อนๆของเราอีกเออสี่คนนะแต่ว่าเหมือนมีคนนึงก็ไม่รู้ใครเหมือนกันเนี่ยคนนี้
เย
โอเคเราจะมาเริ่มกันตอนนี้เราอยู่ใน
้
map Blind Eye อ่ะใช่ไหม
ฮะ
ถูกไหม
ฮะ
ฮะ
ลาย
ฮะ
Blind Shot Blind Shot
ลาย <chuckles>
โอเคเราจะกดเอ่อคลาสสิกใช่ป่ะ <laughs>
เรา ได้
เออ
Blind Shot
red vs blue อ่ะแดง vs น้ำเงิน
ฉันเรด
เอา
บู
แดง vs Blue โอ้โห
อืม
ตอนนี้เราอยู่แดงอะ
โอ้ฉันอยู่ทีมสีน้ำเงินอ่ะ
โอ้ยฉันอยู่ทีมเดียวกับคุณนภัสกรว่ะ
ฉันไม่อยู่ทีมเดียวกับใครเลย
อันนี้อันนี้
ยิงแม่งให้หมดเลย
อยู่กับคุณอาร์มแล้วก็อีกคนหนึ่งเบอร์เก้าเป็นเอฟซีเราหรือเปล่าเนี่ยเราโดนใครไหมเนี่ยโอ้ยไม่โดน
เออ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันหันหน้าไปถูกต้องหรือเปล่าอะ ฉันอยู่ทีมเดียวกับไอ้ Ferzytong ว่ะ
โอ้ยฉันฉันโดนยิงหัวแน่เลยคนนี้ใครเนี่ย
เฮ้ย
ฉัน
เฮ้ย พี่เราอยู่
มองไม่
โอ้โห
ใกล้กันอะ
โอ้ตายตาย
อ่าเฟอร์ซี่เฟอร์ซี่อ่อนจะมัด
โอ้โหกลางหัวเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆของเราเอาบอกไม่ได้นี่หว่า
แล้ว Ferzy ตาย จง่ายจังเลยอะ
เฮ้ยอย่า
ใช่ไหม
<chuckles> เฮ้ย
บอกได้นี่ใช่ไหมอ๋อเออ
เอ่อ
คุณอ้ามคุณหลบจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย
เหี้ยอะไร <chuckles>
<laughs> เอ้ยคุณอ้ามคุณยังโดน
ลองมุมนี้สิ
โอ้ย
อีกอะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมยิงฟรีโต๊ดได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันโดนลุมยิง
<laughs> แต่คุณอ้ามคุณโดนยิงด้วยไหมนั่นน่ะใช่ไหมไม่โดนไม่โดนโอ้โห
ไม่โดนหรอก
ฉันแพ้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูให้นะคุณอามกับคุณคิสปี้ครีมเออโอเค
No No ทำไมฉันเดินไม่ได้
คิดพี่ทีมนายปลอดภัยคิดพี่ทีมนายปลอดภัย
ปลอดภัยนะคุณอามปลอดภัยนะโอ้คิดไปครีมนายโดนเต็มเอ้ยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
เฮ้ย
พี่ทีมนายปลอดภัยนะ
โอ้โหเต็มเต็มอ่ะคิดไปครีมไม่ได้แล้ว
ฉันจะบอกว่าฉันเดินไม่ได้อะฉันจะบอกว่าฉันเดินไม่ได้อะ
โอ้โดน
ตายแน่เลย
ไอ้กีดไม่ได้
สองหัว
เออ
แล้วไอ้กีด
เออ เออ ไอ้ขวัญข้าว กูจะฆ่ามึงเอ๊ย
ขวัญข้าวนะครับเอานี่มันน้องฉันหรือเปล่าเนี่ยขวัญข้าวเนี่ย
ไม่ใช่ อ๋อ <chuckles>
มันมีน้องชื่อขวัญข้าวนะครับ
เฮ้ย แล้วถ้า ถ้าเรายืนอยู่จุดเดียวกัน สองคน ใครมันจะโดนยิงวะเฮ้ย
มันเป็นทีมเดียวกันหรือเปล่า
น่าจะดูตามตัวเลขไหมดูตามตัวเลขว่าใครได้ยิงก่อน
ใช่
เอ้ย
โอเคโอโอเออคนนั้นชื่ออะไรอ่ะโอ๊คคนนั้นเป็นเอฟ
เฮ้ยยิงโดนเฉย
ซี เราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ทีมฉันแพ้แน่เลยเหลือคนเดียวแล้ว
โอ้ยเหลือคุณอาร์มนะครับตอนนี้คุณอาร์มตอนนี้
โอ้โห
เออ
อีกนิดเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณอาคุณ
ผมยิงทันนั้นอะ
ขวาขวาเออนั่นแหละเมื่อกี้เมื่อกี้เออนั่นแหละปังกลางหัว
ปลอดภัย
เฮ้ย ๆ
เลยเออนั่น
หรือนั่นมัน
เออเฮ้ย
แหละคุณอาร์ม
ลองมุมนี้
โกงนั่นมัน
ถอยหลังคุณอาร์มถอยหลัง
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย ตายสุดท้าย
คุณอาร์มถอยหลัง
<chuckles>
โอ้โห
โอ้โฮ ตายคนสุดท้าย
โอ้โ
เฮ้ย ๆ ไม่
โอ้
ห
ตาย
ย
เยอะเลยยังมีอยู่ยังมีอยู่
ว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เรื่องการดวลหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย มันมันทำท่า Naruto มันทำท่า Naruto เห็นเปล่า
เฮ้ยมาได้กูทำไงอะ ไม่ได้ต่อยกันเหรอ
เอามาได้ต่อย
เฮ้ย
เออ มึงก็มาดิ
ทำไมถึงต่อยอ่ะ
มึงก็มาดิ
วิญญาณวัยรุ่นไฟเอ็มเข้าสิง
อย่าแพ้ อย่าแพ้ไอ้ขวัญข้าวนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ขวัญก็เอา ไม่รู้น้องใครแต่กูต่อยหมดอะ เฮ้ย
โอ้ยคุณอาร์มช้
โอ
<laughs>
แพ
นะ
้
โอ้โห
เฮ้ย
โหดจัด
ผมต่อยน้องคุณร่วงแล้วอะ
<chuckles> โอ้โฮ
อาจจะไม่ใช่น้องฉันก็ได้น้องฉันไม่ใช่โปรไฟล์อันนี้นะเหมือนเมื่อกี้คนนี้น่าจะเป็น
ต่อยเด็ก เออ
เอฟ ซี หรือเปล่าเนี่ยเพราะฉันรับ เอฟ ซี เต็มเลย เราต้องเลือกอะไรอะคลาสสิกนะอยากเล่นคนเดียวนะในคนนั้นไปนั้นโอ้ยมาแล้ว
โอ้ อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ก็กลัวว่ะโอ้สิบสองเลยเหรอเลขที่สิบสองเลยเหรอ
เออ
จะได้ยิงกี่โมงเนี่ย
เออ ฉัน ฉัน สิบเอ็ดอะ
เลขที่ สิบสาม อะ
ฉันเลขที่สอง
เอา โอ้โห
ฉันบอกเลยว่าฉันรอดแน่นอนมุมนี้
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้โฮ
โอ้โฮกลาง
เฉียวหัวว่ะ
โอ้โฮ
กบาล
เฉียวหัวว่ะ
เฮ้ยแต่มันมีคนโดนยิงก่อนฉันว่ะ
โดนไหมเนี่ย
ฉันอาจจะรอดก็ได้
โอ้ยไม่โดน
เป้ง
ไม่โดนเฉียวหัว
เฮ้ยฉันรอด มันมีคนโดนยิงตายก่อนฉัน
นี่
อุ๊ย
นี่ฉันรอดจ้า
รอดเฉย
โอเคใครตายยังเพื่อนเรามีคนตายหรือยัง
อืม
ฉันยังไม่ตายฉันได้ที่แปดเป็นเลขที่ฉันชอบ
เบอร์ สอง อะ
โอ้ตรงนี้นะ
ทำไมมันไม่มีคนค่อย มันมันไม่ค่อยมีคนเข้ามุมเลยวะ
โอ้โดนแน่เลยว่ะ
ฉันว่าตรงนี้แหละถึงจะชนะ
โดนแน่เลยโอเคอันนี้แล้วกัน
ยิงงี้อะ
โอ้ยรอดรอดรอดโอ้ยไม่โดนใคร
เฮ้ยไอ้ตอง
อุ้ย
เลยว่ะไม่โดนใครเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ต้นยิงใครอะ
<laughs>
โอ้โฮ
อ้
อ้
อ้าว
า
า
อ้าว
อ้าว
โอ
โดนยิงส้กัดดาวรุ่งเสียก่อน โถ่เอ๊ย
เกือบยิงไอ้กิจอะ เออไปตรงไหนเนี่ย
โอ้
อันนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกัน
อือ จ่อ จ่อขมับ
โอ้มันหมุนยากอยู่นะ
ไม่รู้โดนใคร
โดนแน่เลยอ่ะโอ้โหกลางหัว
เหี้ยแล้วมันยิง
โอ้โฮ
เลย
กู
โอ้โหกลางหัวเลย
โดนยิงก่อนนะมึงโดนยิงก่อน
กี้จ่อขมับแล้ว
โอ้ย เหี้ย ไม่ใช่
โอ้ยฉันยิงคุณก่อนโอ้
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อย
โห คุณน้ำ
เฮ้ย อื้อฮือ ฉันเป็นความหวังหมู่บ้านแล้วสินะ
ไอ้กิจยังรอดอยู่อ่ะ
โอ๊ยเมื่อกี้ไม่น่าเลี้ยวหัวเลยอะ
อุตส่าห์เดินหนีแล้วโอ้โหกลางหัวเลย
หนีไปพี่ หนีไป หนีไป มุมนั่นแหละ
เออเออเออไอ้กิจเออตรงนั้นไอ้ไอ้กิจเออตรงนั้นอันนั้นคือปลอดภัยนะแต่ไม่ได้ยิงใคร
ใช่ๆ ๆเออนั่นแหละ ๆ นั่นเลย
อ้าว นึกว่ามีคนอุ๊ยรอดเฉย
ไม่ปลอดภัยปลอดภัย Krispy Kreme
เฮ้ยเราจะชนะโดยการเราไม่ฆ่าใครเลยสักคนได้จริงสิ
มุมนั้นแหละพี่ มุมนั้นแหละ ใช่ <chuckles> เอ๊ยไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยโดนโดนหรือเปล่า
ๆ
อันนี้คือ เอฟ ซี ฉันใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ย
พี่มันยิงก่อนพี่นะพี่พี่หลบเลยพี่
ต้องไม่ยิงสิวะ อุ๊ยแต่พี่
ฉันว่าคนนี้น่าจะเป็น
มันยิงก่อนพี่
คนสุดท้ายแล้วว่ะ
เอฟซีฉันแน่ๆเลย
เฮ้ย โอ้โฮ รอดเปล่าเนี่ย รอดเปล่าเนี่ย
ไอ้กิจโดนเปล่าวะ
เฮ้ย รอด เฮ้ย รอดว่ะ
ต่อยมันพี่ต่อยมัน
คนนี้คือใครเนี่ย
เอ้ยกีดสู้ๆเพื่อน
การ ฉันว่าคนนี้คือ เอฟ ซี เราแน่เลยว่าเขาวิ่งตามเรากับการเนี่ย
เย้สวัสดี
พี่ต่อยมันพี่ พี่อย่าร่วงนะพี่
ต่อย สัก ยอดนักสู้
คนนี้คือผู้โชคดีนะ
ยอดนักสู้ เฮ้ย ๆ ๆ
โอ้ยไอ้กิจไอ้กิจน่าจะต่อยแพ้แน่เลยอะ
<chuckles> เชิง เชิงไม่ค่อยสวยเลยว่ะพี่
มันไม่กระเด็นวะ ไม่กระเด็นวะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไอ้กิจ
เออ
เฮ้
โอ้ย
ชนะ
ย
ไอ้กิจเป็นไม่ได้ boxing เต็มตัว
ทำไมการถึงไม่ชนะบ้างอะการ
<chuckles>
ฉันเป็นคนดวงซวยคนหนึ่งอ่ะ
<chuckles>
อืม
อย่า อย่าไปอยู่ตรงมุมนะ นี่คือกฎเหล็ก <chuckles>
กดคู่สิที่รัก
เออ
เขาอยู่อันที่สอง
ฉันจะอยู่คู่แรก
โอ้โห
ฉันจะอยู่อันแรก
เขาอยู่อัน
โอ้
อันกลางไม่ใช่
ก็อยู่กับ เอฟ ซี ของเขา
นี่ใครไอ้กิจหรือเปล่า
ผมอยู่อันสามพี่
ใช่ น่าจะ น่าจะเรานะเพื่อน
ฉันคู่กับใครเนี่ย
กูคู่กับใครวะ
ฉัน คู่กับ เอฟ ซี อ่ะ
ฉันคู่กับใครอ่ะ
เอ่อ
มีกิจกับคนนี้น่ะเหมือนกันโอ้
อ้าว
โอ้ยฉัน
ยฉันคู่กับขวัญ
คู่
มี
ข้าวอ่ะ
ฉันมี sniper
ช ฉันมาคู่กับไอ้ ไอ้คนที่ฉันต่อยชนะเมื่อกี้เฉยเลย
เออ
ฉันคู่กับขวัญข้าวอ่ะ
ฉันคู่กับคนชื่อดา
พี่น้องคู่กันนะ
ใช่
นัดนี้แหละ โป้ง
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
โอ้ยฉันโดนกลางกระหม่อม
ใคร โอ้ยฉันฉันฉัน
อือฮึ
โดนเหมือนกันว่ะ อะ
โอ้
อ๋ มันเป็นเส้น
อ๋อ
มัน มันเข้าหากันก็คือมันเหมือนเป็นเชือกใช่ไหม
เป็นเส้นเชื่อมกัน คู่กัน ใช่ใช่ไป
เออใช่ใช่
อืม
ฉันรอดฉันรอด
ไม่เกียนเกียน
แล้ว
ฉันรอด
แล้วคือยังไงเนี่ยเราคือเราต้องหันหน้าไปทางเดียวกันนะ
ไม่ใช่ดิเราก็หันไปยิงคนอื่นดิ
ทำไมฉันโชคร้ายจังเลย
อ๋อคือถ้าถ้ามีใครโดนสักคนอ่ะ
ทำไมรู้สึกว่าจะตายวะ เฮ้ยไม่ตาย
อุ้ย อ๋อเป็นเป็นอันนี้รอดนะโอ้ยคุณอาร์มโดนขวัญข้าวเล็งหัวหรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้จะ เฮ้ยคู่คู่ฉันตายว่ะ
นะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้ no
นี่กูฉัน
เฮ้ยคู่เราไม่คู่เราไม่ตายเว้ยไม่ตายเฉยมันตายได้ไงวะ
อ๋อ นี่ฉันคู่กับขวัญข้าวนะน้องฉันชื่อขวัญข้าวแต่นี่น่าจะไม่ใช่น้องฉัน
กูดักยิงตรงนี้แม่งเลยมาเลย
<laughs> โดนแน่เลยวะ
no
โอ้โรบอกไม่สามารถเห็น
โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ
เหี้ยไม่โดน
shit
เกือบ <laughs> คุณน้ำปัง
oh shit
เอ้า
เฮ้ยเอาไอ้น้องอาตายเอา
เอ้า อ๋อฉันยิงเผื่อฉันยิงคู่คุณไงคุณน้ำ
เฮ้ย สู้กับไอ้พวกขวัญข้าวอ่ะ
โอ้ยฉันต้องต่อยอ่ะฉันต่อยกับใครเนี่ยโอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เออตาย
ลุมลุม
ยเอาเอา
เห็นไหม
ลุม
เมาส์กำลังรัวอยู่
ลุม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 มันได้ดาเวียนลุมมันเออ
เฮ้ยก่อนเข้าก่อนเข้าลงเลย
ไอ้เหี้ยชนะอีกแล้ววะ
เมาส์กำลังรัวอยู่โอ้โห
เออ
ทำไมกีชนะอีกแล้ววะ
เพราะว่าพี่หล่อเท่ว่ะ
เรื่องเมื่อกี้เขากำลังแบบกำลังปรับเมาส์แล้วเขาก็โดนต่อยตกเลย
โดนกูต่อยเนี่ยไอ้ตองโดนกูต่อย
มาด้วยกันเรา เรามาคู่กันพี่เราจะชนะ
เชื่อไหมว่าฉัน ฉันผ่านแบบว่าไม่รอดรอบแรกรอบสองไม่รู้ว่าฉันดวงซวยหรือว่าฉันโง่อะไรของฉันอ่ะ
เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นแดง
ฉันอยู่สีฟ้า
วีเอสฟ้าวะ
อ้าว โอเคน้องอาร์มเป็นศัตรูของเราคนเพียงคนเดียวต้องจัดการน้อง
เฮ้ย
ใช่เราต้องตามหาคุณอาร์มนะถ้าฉันอยู่
อาร์ม
ฝั่งผมฝั่ง
ตรงนี้ฉันต้อง
Finding
ฝั่งผมมีเอเลน
โดนแน่เลยว่ะ
Finding อาร์ม
นะเว้ยฝั่งผมมีเอเลนนะจิ๊บหายแล้วเอเลนโดนเปิดแล้ว
อุ้ยรอด โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยคุณอาร์มโดนอ่ะ
อาร์มน้องอาร์มตายเพราะน่ะ
โอ้ยไม่โดนเหรอ
เรียบร้อยโดนส่อง
อ๋อโดน
เออ ตายเลย
ไม่เป็นไรเอเลนยังรอดอยู่
โอเคเรารอด
เอเลนยังรอด
ฉันก็ยังรอด
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ฟีโต้มีโอกาสชนะนะหมวดนี้มีโอกาสชนะนะ
อันนี้โดนบอกว่า เฮ้ยอ๋อการเปลี่ยนปืนแล้วเหรอ
ไม่หรอกเอเลนต้องชนะ
เป็น skin ปืน
การเปลี่ยนปืนว่ะ
เฮ้ย
ใช่มันคือ
นั่นแหละเอเลนยิงมันเอเลน
โอ้โฮ ชิบหายแล้ว
โอ้ยฉันโดนใครยิงหัวเนี่ย
นาลองโกเลง
โอ้ยไม่โดน
เอเลนเห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเอ
รอ
โอ้โฮ
เลน
โห
เอเลนโดน
เอเลนกูตายหมดแล้ว
เฮ้ยนี่เราเราเหลือสามคนนะทีมแดงเราเหลือสามคน
เฮ้ย
สามประสาทนะ
เราต้องใช้แผนเราต้องใช้แผนนะ
เออ
เฮ้ยแผนเหลี่ยม
เฮ้ยทำไมฉันเห็นไอ้ฉันเห็นตัวตัวนั้นน่ะตัวโผล่อะ
ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อเพราะว่าฉันทำการซื้อสิบ Robux
เฮ้ยโอ้จะโดนยิงก่อนไหมเนี่ยกูโดนยิงตายว่ะเพื่อนแต่กูยิงมันตายก่อนหนึ่งตัว
ใช่บอกว่าทำไมฉันไม่เห็นวะ
นี่ไงโกเลงตายฝากด้วยเพื่อนๆเออ
สวย
โอ้
เออสองสอง
สองสอง
เฮ้ยต้องสู้นะเว้ยเพื่อน
ชิบหายละแฟน
อย่าแพ้นะเว้ย
ไม่ต้องห่วงฉันจะชนะ
ฉันจะฉันจะไม่บอกใบ้เดี๋ยวเด็กหาว่าขี้โกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหลังก่อน
นายไม่เชื่อมาก
สู้ๆนะเพื่อนสู้นะเพื่อน
โดนแน่เลยอ่ะก็อยากถอยหลังอีกอะที่รัก
โดน ครับ
โอ้ย
เอ้ย
ตายต้องมีโต๊ด
อุ้ย
เอ้ยไม
เฉียดนิดเดียว
่
พี่โต๊ด
ไม่
เฮ้ยตอง
ตายซะ
ตองมันจะยิงโดนเฮ้ยตองยิงไม่โดน
ไม่โดนไม่
อ่า
เออ
โดน
เรียบร้อยโอ้โฮสองหนึ่ง
โอ้ยกิดบอกบอกฉันสิเพื่อโอ้โหฉันจะรอดตรงไหนเนี่ย
เออเดี๋ยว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 ใบ้ให้หนึ่งครั้งนะเพื่อน
อะฮะ
อ่ะตรงนั้นรอดแต่ยิงใครไม่โดนนะ
โอเคฉันจะเอารอดแล้วกัน
เฮ้ยไม่รอดไม่รอดตรงนั้นไม่รอด
อ้า
<chuckles>
นี่แกยิงใครวะเนี่ยเฟอร์ซี่
<laughs> ยิงคนดู
ฉันขอหนีฉันขอหนี
นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่น้องปลื้มเข้ามาดูด้วยนี่หว่า
ฉันจะไปต่อยกัน จริงเหรอ
ไอ้การนี่ เบบี้เด็กใต้นี่น้องปลื้มนี่
เฮ้ยเบบี้เด็กใต้นี่หว่าเพนนี่ไว้
จริงเหรอ
Pennywise Pennywise เข้ามานี่
โอ๊ยฉันจะรอดบ่
นั่นแหละนั่นแหละตรงตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละรอดรอดรอดใช่ใช่
ตรงนั้นต่อยตาย
ไอ้ตองหันปืน
ไอ้
หันปืนหันปืน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
หันหลังน้องเอาปืนหันหลังไป
หันปืนหันปืนเข้าตรงกลาง
นั่นแหละตาย
มึงเดินไปหาลูกปืน
เรียบร้อย <laughs>
โอ้ my god
เราแพ้ได้ยังไงวะเพื่อนเราเป็นสามประสานที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอวะ
<chuckles>
สามประสานแตกเฉย
ฉันอุตส่าห์จะไปต่อยกัน มันไม่ต่อยกันวะ ไหน
ไม่ไม่ <chuckles>
คุณปื้มวะ
นี่ไง Pennywise
เบบี้เด็กใต้เพนนี่ไว้วะ เดี๋ยวมาเรากดคลาสสิกเอ้ยไม่ใช่กดคู่นี่วะมารอบสุดท้าย
กดคู่เหรอ
กดดู
รอบสุดท้าย
เฮ้ย ทำไม
ไอ้เหี้ย
รอบ
กดไม่ได้อะ
ได้บู
สุดท้าย
อ้าว มันได้ Blue Red อีกแล้วอะ
เอ้าอะไรวะ
เอ้า ฉันอยู่กับใครฉันอยู่กับเบบี้เด็กใต้
อ้าว
ฉันอยู่กับคุณ
ไป
เฟอร์ซี่
อามวะ
เราอยู่ทีมแดงหมดเลยว่ะมี
เอ้า
เออสินะ
ฟีโต๊ดอยู่
เราต้อง
มันมันเป็นโล
ฝั่งนู้นคนเดียว
เราต้องตามล่าเออ ไอการนะ
กับไอ้เบบี้เด็กใต้นะ
เอ้า
ว่าตรงมุมนี่แหละได้เด็ก
อุ้ยไม่โดนใครเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โฮกลางหัว ไอ้ Yasmili ตายแน่
โอ้ย
โดนยิงกลางหัวบอกเลย
ในการนะไม่เห็นการเลย
เปรี้ยง
โอ้ยฉันรอด
ฮะ
เอ้ยฉันฆ่าใครได้
เฮ้ยเนี่ยฟรีโต๊ดมันยืนอยู่ข้าง
การอยู่ตรงไหนอ่ะ
ๆกูเนี่ย ฟรีโต๊ดมันยืนอยู่ข้าง ๆ ฉันว่ะ เมื่อกี้
อันยิงเอง
ฉันเอามุมนี้แล้วกันโดนแบบวะกูก็กลัวว่ะโดนแน่เลยว่ะตรงนี้
โอ้โฮ
ในการอ่ะ
<laughs>
โอ้ยรอดรอดโอ้ยฉันยิงโอ้
โอ้โฮ
อุ้ย
ยเฉียวอ่ะกิด
ว่าแล้ว ว่าแล้วไอ้การอยู่ตรงหัวกูโดนยิงไหมเนี่ย
โดนโดน โดนแขน
เห็นนี่ไว้โดนยิงไง
เฉียวอ่ะเฉียวไอ้นี่อ่ะเบอร์เจ็ดอ่ะโอ้โห
ไม่รู้โดนไอ้การหรือโดน Pennywise อะ โอ้โฮไอ้การรอดเฉย
เห็นนี่ไว้โดน
ไอ้น้องปลื้มแม่งรับกระสุนแท้น
โอ
<chuckles>
<laughs>
ไอ้การรอด น้องปลื้มรับกระสุนแทนไอ้
คนละมุมคนละมุมเลยคนละมุมเลย
คนละมุม
ไม่นะทำไงดี
โอ๊ย ๆ
อ้า โดนแน่เลยพี่เจ้า
คนละมุมเลยพี่
เออ
ยิงมัน
โอ้ย
เอ้
โอ้โฮ
โอ้ยโอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยโอ้ยเกือบ
ย โอ้
โอ๊ย
ย
เอ้ยการ
นี่ไง
อ้าวโดนได้ไงอ่ะ
ไอ้เหมียวโอ
โดนได้ไง
้
<chuckles>
เรายังสองคนเอ้ยเรายังสี่คนมันยังสองคนชนะคนละมุมเลยคนละมุมเลย
เอามุมนี้
เฮ้ยแผน
สาดปืนตรงกลาง
เอามุมนี้มุมนี้
แผนการดีว่ะ
สาดสาดปืนตรงกลางไปเลยครั้งเนี้ยมันคงไม่อยู่ตรงมุมหรอกมันคงรู้แผน
ไม่มันต้องอยู่มุม
มันอยู่มุมไม่รู้อยู่มุมไหน
ไม่ไม่กูลองแล้วเมื่อกี้มันไม่อยู่
อืม
โอ
ไอ้เจ็ดมา
เฮ้ย
้
โอ้ มันเราเสียพันธมิตรว่ะ
ไม่โดนว่ะ
เราเสียพันธมิตรอะ
มันรู้ได้ไงวะ
มันฉลาดไม่อยู่มุมไง นี่ไงมันมาอยู่ตรงกลางแล้วเห็นเปล่า
เออ
เออโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเล็งกลาง ๆ เดี๋ยวเล็งกลาง ๆ กัน
นี่ตรงนี้แน่นอน
ได้ศึกแล้ว
ตรงนี้กูโดนแน่เลยว่ะ
กูก็เสียวว่ากูจะโดนอะ
อุ้ยโอ้
อ้า
Double kill นะ
เฮ้ย
ย
กูโดน
double kill
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เราจะกลายเป็นฝ่ายพลิกมาแพ้เหรอ
ทำไมมันโหดจังวะ
โอ้ยมันมันมันแบบว่าคู่หูไอ้นั่นว่ะ
เฟอร์ซี่รอดได้ไงอ่ะ
ทำไมมันโหดจังวะกัน
เฟอร์ซี่มันรอดไม่ได้นะเมื่อกี้มันมัน
ไอ้กิจ
เราต้องเราต้องไม่แพ้นะเว้ยเราต้องไม่แพ้นะเว้ย
บั๊ก
คุณอามมองเห็นเปล่าคุณอาม
เห็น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 
โดนไหม
ไอ้เหี้ย <chuckles> จะแพ้แล้วไม่โกง
โดนโดนโดนเอ้ยไม่โดนแล้วไอ้เหี้ยไม่โดนแล้วไอ้สัตว์ขวาขวา
โดน
เอ้าไอ้ตอง
โอ้ยเฉียวเฉียวเฉียวไม่ตายไม่ตายเฉียว
ปล่อยกูโดนลุม
เกือบ โอ้ยโอ้ยโดนได้ไงอ่ะโอ้ย
ไม่ตาย <laughs> มันเล็งหลังหัว
<laughs>
โอ้โห
มันไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้กิจไอ้กิจ
ไอ้กิ๊ก
เอา
เออ
ยังไม่รอดแล้วยังไม่รอด
จาก เฮ้ยจาก
มันมีไส้ศึก
แน่
จากคนเยอะกว่ากลายเป็นแพ้เฉยแพ้สองคนนี้เฉยเอา
แน่นอน ไอ้กิจมันมีไส้ศึกเชื่อฉัน ไอ้กิจ
จริงเหรอ
ไอ้กิจรอดรอดตรงนั้นรอดเอ้ยเอ้ยไม่เอ้ยรอดปะวะ
มัน มันมี
เฮ้ยได้ได้บอกว่ามันยิงมันตายเหรอวะ
เนี่ยมัน มันมีอยู่จริงอ่ะ
โอ้
พี่กระโดดยิงอ่ะ
ยิงมันตายปะ
โดนวะ
เอ้าโอ้โห
พี่กระโดด
เย
มันยิงก่อน้ว่ะ
มันมีไส้ศึก้ว่ะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ
โอ